เต่าตัวใหญ่ยืนนิ่งอยู่นาน ก้าวย่างของมันหนักอึ้ง เมื่อมองดูแอ่งน้ำที่เคยเป็นโลกทั้งใบของมัน ผืนดินที่แตกระแหงนึงเคยเป็นที่ที่มันใช้ชีวิตมานานนับร้อยปี มันจำได้ถึงช่วงเวลาที่ผืนน้ำกว้างใหญ่จนมองไม่เห็นอีกฝั่ง มีฝูงปลาตัวเล็กนับล้านแหวกว่ายอย่างสนุกสนาน เสียงกบเขียดร้องระงมในยามค่ำคืน และกลิ่นอายดินชื้นที่หอมสดชื่นยามฝนแรกตกลงมา แต่ความทรงจำเหล่านั้นก็เหมือนจะเลือนลางไปพร้อมกับหยดน้ำหยดสุดท้าย ที่กำลังจะระเหยไปในอากาศยามบ่ายที่ร้อนระอุ เต่าชราหลับตาลงอย่างช้าๆ ราวกับพยายามจะกลั้นน้ำตาที่ไม่มีอยู่จริง มันเคยคิดว่าชีวิตของมันจะต้องจบลงที่นี่ ในสถานที่ที่เคยให้กำเนิดและหล่อเลี้ยงมันมาตลอด ในขณะที่ความสิ้นหวังกำลังจะเข้าครอบงำ ทันใดนั้น มันก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเบาๆที่พื้นดิน มันค่อยๆลืมตาขึ้น และสิ่งที่เห็นก็ทำให้หัวใจที่เหี่ยวเฉาของมันกลับมาเต้นอีกครั้ง เบื้องหน้ามันไม่ใช่แค่เงาในผิวน้ำ แต่เป็นเต่าตัวน้อยตัวหนึ่งกำลังเดินโซเซเข้ามาหา แผ่นหลังของมันยังเรียบเนียน ไม่ได้เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและตะไคร่น้ำเหมือนเต่าชรา ดวงตาของมันเป็นประกายเต็มไปด้วยความสงสัยและความมุ่งมั่น ท่านก็อยู่ที่นี่หรือ เต่าตัวน้อยเอ่ยถามด้วยเสียงที่ยังเล็กและสั่นคลอน ข้าเดินตามรอยเท้าของท่านมาตั้งแต่เมื่อวาน ท่านเดินนำหน้าข้าไปตลอดเลย เต่าชราไม่ได้ตอบ มันทำได้เพียงก้มหน้ามองดูเต่าตัวน้อยที่ยืนอยู่ท่ามกลางความแห้งแล้ง มันสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตที่เปี่ยมล้นจากสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนี้ ความสิ้นหวังของมันดูไร้ค่า เมื่อเทียบกับความกล้าหาญของเต่าตัวน้อย ที่ยังคงเดินทางต่อไปในโลกที่โหดร้ายนี้ เจ้าจะไปไหน เต่าชราถามด้วยเสียงแหบพร่า ข้าไม่รู้ แต่ข้าได้ยินเสียงกระซิบจากสายลมว่า ยังมีแหล่งน้ำที่รอข้าอยู่ ข้าจะเดินไปตามเสียงนั้น เสียงนั้น เต่าชรานึกถึงเสียงน้ำตกที่เคยได้ยินจากที่ไกลๆเมื่อครั้งยังเด็ก เสียงที่มันคิดว่าจะเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าในตำนาน ทางข้างหน้าไม่ใช่เรื่องง่าย มันเต็มไปด้วยหินร้อนระอุและพื้นทรายที่ไร้ร่มเงา เจ้าอาจจะไปไม่ถึง แต่ข้าถ้าข้าไม่ลองเดิน ข้าก็จะไม่มีวันรู้ เต่าตัวน้อยยืนยัน ท่านก็ควรจะไปกับข้านะ ข้าไม่อยากเดินไปคนเดียว คำพูดที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหวังนั้น สั่นคลอนหัวใจที่แข็งกระด้างของเต่าชรา มันมองไปยังแอ่งน้ำสุดท้ายอีกครั้ง แล้วตัดสินใจได้ในที่สุด มันไม่ใช่แค่การหนีจากความตาย แต่เป็นการเดินทางไปกับความหวังที่ยังไม่เลือนหายไป เต่าชราหันหลังให้แอ่งน้ำที่กำลังจะเป็นเพียงความทรงจำ แล้วค่อยๆก้าวเดินออกไป มันก้าวอย่างช้าๆ แต่มั่นคง นำทางเต่าตัวน้อยข้ามผ่านเนินทรายและหินที่ร้อนระอุ พวกมันแบ่งปันความหวังและพลังชีวิตให้กันและกัน เต่าชราใช้ประสบการณ์และความรู้ในการหาทาง ส่วนเต่าตัวน้อยก็มอบความมุ่งมั่นและพลังใจให้กับเต่าชรา หลังจากเดินทางมานานนับวัน ในที่สุด พวกมันก็มาถึงที่แห่งหนึ่งที่สายลมพัดมาพร้อมกับกลิ่นอายของความชื้น เต่าตัวใหญ่พยายามเบ่งตาที่พร่ามัวเพื่อมองไปข้างหน้า และภาพที่เห็นก็ทำให้ทั้งสองหยุดนิ่ง มันคือทะเลสาบขนาดใหญ่ ที่ผืนน้ำทอประกายระยิบระยับใต้แสงอาทิตย์ มีต้นไม้ใหญ่ออกดอกออกผลอยู่ริมฝั่ง และมีนกนานาชนิดกำลังโบยบินอยู่บนท้องฟ้า น้ำที่ใสสะอาดกำลังรอคอยการมาถึงของพวกมัน เต่าชราก้มลงมองดูเต่าตัวน้อยที่กำลังจ้องมองทะเลสาบด้วยความตื่นเต้น ดวงตาของมันเป็นประกายไม่ต่างจากผิวน้ำที่สะท้อนแสงอาทิตย์ มันรู้สึกเหมือนได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ไม่ใช่ในฐานะเต่าชราที่รอวันสิ้นสุด แต่ในฐานะผู้นำทางที่พาความหวังมาสู่ดินแดนแห่งใหม่ ทั้งคู่ค่อยๆก้าวลงไปในทะเลสาบ และสัมผัสได้ถึงความเย็นที่โอบล้อมกายเอาไว้ ความรู้สึกนั้นช่างสดชื่น และทำให้หัวใจกลับมาเบ่งบานอีกครั้ง เต่าชรารู้แล้วว่า ชีวิตไม่ได้มีแต่ความสิ้นหวัง แต่ยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ตราบใดที่เรายังคงก้าวเดินต่อไป อย่างมีความหวัง
ในป่าชายเลนอันอุดมสมบูรณ์ มีปูตัวหนึ่งชื่อปูทอง มันไม่ใช่ปูธรรมดา เพราะกามข้างหนึ่งของมันใหญ่และแข็งแรงกว่าปูตัวอื่นอย่างเห็นได้ชัด ทำให้มันใช้ก้ามนั้นได้ไม่ถนัด ปูทองจึงรู้สึกอับอาย และพยายามซ่อนก้ามใหญ่ๆของมันไว้เสมอ วันหนึ่ง ปูทองได้พบกับคุณปู่ปลาไหลผู้เฒ่าที่กำลังหาอาหารในโคลน คุณปู่ปลาไหลสังเกตเห็นท่าทางของปูทองจึงถามว่า เจ้ามีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือปูทอง ปูทองเล่าเรื่องก้ามที่ไม่สมส่วนให้ฟังด้วยเสียงเศร้าๆ คุณปู่ปลาไหลยิ้มอย่างใจดีแล้วบอกว่า สิ่งที่ทำให้เราแตกต่าง อาจเป็นสิ่งที่ทำให้เราพิเศษที่สุดก็ได้นะคำพูดของคุณปู่ปลาไหลทำให้ปูทองได้คิด แต่มันก็ยังไม่มั่นใจ จนกระทั่งคืนหนึ่งเกิดพายุใหญ่ ฝนตกหนักจนน้ำทะเลหนุนสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว กระแสน้ำพัดพาเอาปลาเล็กปลาน้อย และลูกปูตัวอื่นๆ ไปติดอยู่ในซอกหินลึกที่ก้ามของปูตัวอื่นเข้าไปไม่ถึง ปูทองเห็นดังนั้นก็ตกใจ มันนึกถึงคำพูดของคุณปู่ปลาไหล มันรวบรวมความกล้าแล้วใช้ก้ามใหญ่ๆ ที่เคยอับอาย ค่อยๆ พยายามแหวกหินออก ก้ามใหญ่ของมันที่แข็งแรงเป็นพิเศษทำให้มันสามารถดันก้อนหินที่หนักอึ้งออกได้สำเร็จ ช่วยให้ลูกปูและปลาเล็กๆหลุดออกมาได้อย่างปลอดภัย นับจากวันนั้นปูทองก็ไม่เคยอับอายในก้ามของมันอีกเลย มันใช้ก้ามใหญ่นั้นช่วยเหลือเพื่อนๆในป่าชายเลนเสมอ ไม่ว่าจะช่วยเปิดทาง ช่วยหาอาหาร หรือแม้แต่ช่วยสร้างบ้านเล็กๆ ให้กับครอบครัวปลาปักเป้า ทุกตัวในป่าชายเลนต่างยกย่องปูทองว่า เป็นปูผู้กล้า ข้อคิดจากนิทาน สิ่งที่เรามองว่าเป็นจุดด้อย อาจเป็นจุดแข็งที่รอวันได้ถูกใช้ประโยชน์ ขอเพียงแค่เรายอมรับและภูมิใจในตัวเอง
นานมาแล้ว ณ ทุ่งนาเขียวชอุ่ม มีบ่อเล็กๆที่เป็นบ้านของเต่าตัวหนึ่ง ชื่อเจ้าตวม และปูอีกตัวหนึ่ง ชื่อเจ้าขา เจ้าต้วมเป็นเต่าที่สุขุมรอบคอบ ใช้ชีวิตอย่างสงบ ไม่เคยเร่งรีบ ส่วนเจ้าขาเป็นปูที่ชอบอวดดี มักจะโอ้อวดว่าตนเองแข็งแรงกว่าใครในบ่อ วันหนึ่ง เจ้าขาก็เริ่มโอ้อวดว่า ดูสิ หนวดของฉันแข็งแรงแค่ไหน ฉันสามารถคีบอะไรก็ได้ และฉันก็เดินเร็วที่สุดในทุ่งนาแห่งนี้ด้วย เจ้าต้วมได้ยินก็ยิ้มเบาๆ ไม่ได้ตอบโต้อะไร เจ้าขาเห็นเจ้าต้วมเงียบก็ยิ่งได้ใจ เจ้าเต่าเอ้ย เจ้าช้าเหลือเกิน ตัวก็หนัก ถ้าเราแข่งกัน รับรองว่าเจ้าจะแพ้ราบคาบ เจ้าต้วมจึงตอบอย่างใจเย็นว่า เรามาแข่งขันกันก็ได้ แต่ไม่ใช่การวิ่งแข่ง เราจะแข่งกันว่า ใครจะหาวิธีเอาตัวรอดจากอันตรายได้ดีกว่ากัน เจ้าขาหัวเราะเสียงดัง ง่ายง่ายเลย เจ้าเต่าขี้คลาด ไม่กี่วันต่อมา ชาวนามาที่ทุ่งนาเพื่อเตรียมทำนา เขานำกับดักมาวางไว้ เจ้าขาเห็นก็รีบโอ้อวด ดูสิ ฉันจะใช้ก้ามของฉันหนีบกับดักให้หัก เจ้าขาพยายามใช้ก้ามหนีบ แต่ก็หนีบไม่สำเร็จ และด้วยความที่อยากอวดว่าตัวเองเก่งทำให้เจ้าขาเข้าไปในกับดัก และติดอยู่ในนั้น ในขณะเดียวกัน เจ้าต้วมก็ค่อยๆเดินไปหลบอยู่ใต้กอข้าวอย่างเงียบๆ เมื่อชาวนากับกับดักเดินผ่านไป เจ้าต้วมก็โผล่ออกมาอย่างปลอดภัย เจ้าขารู้สึกอับอายมาก และกล่าวขอโทษเจ้าต้วม เจ้าต้วมกล่าวว่า อย่าเศร้าไปเลยเจ้าขา การอวดอ้างว่าตัวเองเก่ง ไม่ได้ช่วยให้รอดจากอันตรายได้ ความรอบคอบต่างหากที่สำคัญกว่า ตั้งแต่นั้นมาเจ้าขาก็ไม่โอ้อวดอีก และเรียนรู้ที่จะเป็นเพื่อนที่ดีกับเจ้าต้วม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรอบคอบและความคิดที่สุขุมนั้น มีค่ามากกว่าความโอ้อวด การพบกันครั้งแรก ป้าแตนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในกระท่อมกลางทุ่งนา เธอมีความสุขกับการดูแลต้นข้าว และชื่นชมความงามของธรรมชาติ วันหนึ่ง ขณะที่ป้าแตนกำลังเดินตรวจดูต้นข้าว เธอได้ยินเสียงร้อง ปิ๊กปิ๊กเบาๆที่ข้างทางป้าแตนพบลูกนกตัวเล็กๆ ที่ตกจากรัง มันดูหวาดกลัวและอ่อนแรง ป้าแตนตัดสินใจช่วยลูกนกตัวนั้น เธอตั้งชื่อมันว่าเจ้าปุ๊กปิ๊ก และนำมันกลับไปดูแลที่กระท่อม
มิตรภาพในกระท่อมหลังน้อย เจ้าปุ๊กปิ๊กเริ่มคุ้นเคยกับป้าแตน มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ป้าแตนสอนให้มันจิกกินเมล็ดข้าวและผลไม้ เจ้าปุ๊กปิ๊กเริ่มหัดบิน มันพยายามกระพือปีก แต่ก็ยังบินได้ไม่ไกล ป้าแตนรู้สึกเป็นห่วงว่าเจ้าปุ๊กปิ๊กจะบินกลับบ้านไม่ได้ เธอจึงตัดสินใจฝึกสอนมันให้บินได้แข็งแรง ทั้งสองฝึกบินกันทุกวัน เจ้าปุ๊กปิ๊กค่อยๆบินได้สูงขึ้นและไกลขึ้น
การผจญภัยในทุ่งกว้าง เมื่อเจ้าปุ๊กปิ๊กบินได้แข็งแรงแล้ว มันเริ่มออกสำรวจโลกภายนอก มันพบกับสัตว์อื่น ๆ ในทุ่งนา เช่น ควายแก่ผู้ใจดี กระรอกจอมซน และปลาในลำธาร วันหนึ่ง ฝูงตั๊กแตนจำนวนมหาศาล บุกเข้ามากินต้นข้าวในทุ่งของป้าแตน เจ้าปุ๊กปิ๊กเห็นเหตุการณ์ มันรู้ว่าถ้าปล่อยไว้ ป้าแตนจะต้องเศร้าใจมาก เจ้าปุกปิ๊กตัดสินใจรวบรวมฝูงนกตัวอื่น ๆ ที่มันรู้จัก มาช่วยกันจิกกินตั๊กแตน คำอำลาและคำสัญญา เมื่อเวลาผ่านไปเจ้าปุกปิ๊กโตเต็มวัย มันได้พบกับเพื่อนฝูงที่เป็นนกชนิดเดียวกันที่อพยพผ่านมา เพื่อนๆของเจ้าปุกปิ๊กบอกว่าใกล้ถึงเวลาที่พวกมันจะต้องบินไปหาแหล่งอาหารที่ใหม่ เจ้าปุกปิกต้องเลือกระหว่างการอยู่กับป้าแตนที่มันรัก หรือการออกเดินทางไปกับเพื่อนๆ ตามสัญชาตญาณของนก เจ้าปุกปิกตัดสินใจออกเดินทาง แต่ก่อนไปมันบินโฉบลงมากอดป้าแตนเบาๆ และส่งเสียงร้องปิ๊กปิ๊กเป็นเหมือนคำสัญญาว่าจะกลับมาหาป้าแตนอีกครั้งเมื่อถึงฤดูที่เหมาะสม
บทสรุป ป้าแตนมองดูเจ้าปุกปิกที่บินจากไป เธอไม่ได้รู้สึกเสียใจ แต่กลับรู้สึกภูมิใจในตัวเจ้าปุกปิกที่เติบโตและแข็งแกร่ง เธอรู้ว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เจ้าปุกปิกก็จะยังคงเป็นนกน้อยที่น่ารักของเธอเสมอ และหวังว่าวันหนึ่ง มันจะบินกลับมาเล่าเรื่องการเดินทางให้เธอฟัง